ผมกับท่านเนี่ยคงจะดวงสมพงษ์กัน ถึงได้มาเจอร้อยโทยูในต่างแดนแบบนี้นะครับ <laughs>
เอ๊ะ ขอโทษนะคะ ขอรับสายก่อนค่ะ สายสำคัญนะคะ
เอาสิตามสบายเลยรับสายได้เลยท่านโทรมาเหรอ
สำคัญกว่าอีกค่ะ สวัสดีค่ะ เอาฉันเองรายงานมา
กินข้าว สิบเก้านาฬิกาเข้ายิม ยี่สิบนาฬิกายกดัมเบลข้างละห้ากิโล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากลับฐานแล้วก็คุยกับเพื่อนๆทหาร ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ทำไมหยุดอยู่แค่นั้นน่ะ
จุ๊บ ตอนนี้ผมดัน สบตากับเขาครับ
จริงเหรอ อุ๊ยอิจฉาจังเลย แล้วไงต่อ
กำลัง เดินมาทางนี้แล้วครับ ทีละก้าว ทีละก้าว ให้ทำไงดีครับ
ทำยังไงเหรอ ก็วางสายสิ วางสิ
ร้อยโทยูนเป็นร้อยโท แต่จะเป็นแค่สิบเอกนะครับ
อย่างแรกที่ควรทำเวลาถูกศัตรูจับได้คืออะไร
ยอมแพ้
ทำตามที่สั่งต่างหากไอ้บ้าเอ้ย สั่งให้ทำอะไร
<laughs> วันนี้ได้ยินเสียงด้วย พอแค่นี้ ขอบใจมาก
ขอบคุณครับด้วยความเคารพครับ ขอโทษนะครับ
คิมบอมเร
สิบตรีคิมบอมเร่
อยากไปวิ่งหรือต้มรามยอน
อ๋อต้มรามยอนครับ
<laughs> งั้นก็ใช้เหงื่อเป็นน้ำซุป ไปวิ่ง
ขออาบน้ำก่อนนะครับ มีจดหมายมาหาครับด้วยความเคารพครับ